สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kick Start นะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวท่อ HK-MOTOR นะครับ วันนี้นะผมสั่งท่อมาทั้งหมดนะครับสองใบนะ เป็นโมเดลเดียวกันนะครับ ต่างกันแค่วัสดุที่ใช้ทำนั่นเอง อีกใบหนึ่งจะเป็นสเตนเลสนะครับ อีกใบหนึ่งจะเป็นไทเทเนียม ทั้งสองแบบนี้ต่างกันที่น้ำหนัก วัสดุที่ใช้ทำสองใบนี้เสียงต่างกันไหม ระหว่างวัสดุสเตนเลสกับวัสดุไทเทเนียมนะครับ ซึ่งคำตอบก็คือเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นงานสเตนเลสนะครับ nameplate ก็จะเขียนว่า HK-MOTOR Original SR สี่ร้อย นะครับ รอยเชื่อม ทุกใบนะครับ ก็จะแถมเข็มขัดรัดคอท่อมาให้หนึ่งอันนะครับ หน้าแป้นสำหรับยึดตุ๊กตาหิ้วท่อนะ ฮะดูงานครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นชิ้นงานตัวจริงนะครับ อาจจะเห็นที่เพื่อนๆเขาใส่กันนะครับ วันนี้เราเอามารีวิวให้ดูแล้วกัน ด้านในก็จะมีจุกลดเสียงมาให้แบบนี้นะ สามารถถอดออกได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบอยากจะลั่นก็ถอดออกได้นะครับ เงียบๆก็ใส่ไว้นะ เวลาแบบเข้าอุทยานอะไรเงี้ยครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อันตัวนี้เป็นสเตนเลสนะ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกใบหนึ่งนะครับ โอ้โห ตัวนี้หยิบขึ้นมานะครับ เบาเลยนะครับ ตัวนี้วัสดุเป็นไทเทเนียม ตัวเพจเหมือนกันนะครับ ตัวเพจเหมือนกัน รอยเชื่อมนะครับ ต่างกันที่วัสดุนะครับ น้ำหนักคุณภาพเสียงเหมือนกันเลยนะครับ ด้านในก็จะมีตัวลดเสียงมาให้เหมือนกัน ไม่ชอบก็ถอดออกนะครับ ตัวลดเสียงนะครับ จุกลดเสียงนั่นเองนะครับ เราถอดออกมาแล้วนะครับ เวลาถอดก็มันจะมีสกรูยึดอยู่ด้านในหนึ่งตัวนะครับ ให้เพื่อนๆถอดสกรูตัวนี้ออกก่อน เสร็จแล้วก็หาลูกบล็อกนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ประมาณสักเบอร์สิบเจ็ด สิบแปดอย่างเงี้ยครับ ใส่เข้าไปในตัวท่อนะครับ ใส่เข้าไปทางนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สไลด์มันนะครับ วิ่งมาเขย่านะครับ กระแทก เหมือนกับเราเอาตัวลูกบล็อกเนี่ยนะครับ วิ่งเข้ามาให้มันมากระแทกกับตัวลดเสียงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะดันออกมานั่นเองนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ถอดออกทางนี้นะครับนะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ เวลาออกก็ออกทางนี้ สกรูมันจะยึดตัวลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการถอดออกก่อนที่จะหาอะไรไปดันมันไปกระทุ้งมันออกด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราสั่งคอท่อมาด้วยนะครับ คอท่อของ HK-MOTOR เช่นกันนะครับ เป็นคอท่อไทเทเนียมดัดนะครับทรงเลื้อยนะครับหน้าแปลนนะครับที่ใช้สำหรับยึดตรงคอท่อนี้นะครับเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับหนาแข็งแรงนะครับ ก็เจาะสำหรับใส่เซ็นเซอร์ของรถหัวฉีดนะครับรถหัวฉีดจะต้องมีเซ็นเซอร์ตรง ไอเสียนี่หนึ่งตัวนะครับ หนาอยู่นะโอเคอยู่ นะครับรอยเชื่อมก็ประมาณนี้นะครับ nameplate ของ HK-MOTOR ครับใครสนใจก็ลองเข้าไปดูที่ Facebook ช่างตีได้เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับใครสนใจก็ลองทักเข้าไปจองคิว ไปสอบถามราคาดู ทางผู้ผลิตเขาก็แนะนำมานะครับว่าเวลาติดตั้งเนี่ยให้ใช้ถุงมือนะครับเพื่อป้องกัน ความมันที่จะไป ติดตามท่อไทเทเนียมนะครับเวลามันมีคราบมันคราบรอยนิ้วมือไปติดอย่างเงี้ยเวลามันเกิดความร้อนเนี่ยรอยพวกนี้มันจะ ทิ้งติดค้างอยู่บนตัวท่อ นะครับ หรือไม่ถ้าไม่มีก็ติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้ใช้พวกแอลกอฮอล์หรือว่า เอ่อทินเนอร์นะครับเช็ดทำความสะอาดคราบมันพวกนี้ออก ก่อนที่จะสตาร์ทรถนะครับไปติดตั้งกัน นี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกัน ฟังในนี้ก็อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับใครอยากรู้ใครอยากสัมผัสก็ ลองสั่งมาใช้งานกันดูแล้วกันนะครับวันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันประมาณนี้ นะเสียงที่ได้ยิน จากกล้องนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะแต่ก็ไม่เท่ากับฟังด้วยหูของตัวเองนะฮะ ใครสนใจก็ลองสั่งมาใช้งานดูนะครับจะได้รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง ท่อ HK-MOTOR ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ